น่ากินมากครับ สวัสดีครับ มาครับพ้อกันยามแลงๆครับ มาเก็บมันหอมจักหน่อยเอาไปใส่ต้มไก่ครับมื้อนี้คืออยากต้มไก่มาเก็บสดๆจากสวนเลยครับ เดี๋ยวเลือกเบิ่งครับ เลือกไปจักเหงาสองเหงาพอสดๆจากสวนเลยครับอืมบ่ขึ้นเป็นหัวเดี๋ยวนะเบิ่งทางใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวเบิ่งทางพี่ครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ้านสวนอยู่ทุ่งนาเฮ็ดกับข้าวกินพี่ครับพี่น้องครับ อืมหาสำนีก็พอแล้วมั้งพอเป็นพิธีเนาะไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนั้นครับ เดี๋ยวกำลังจะเฮ็ดกับข้าวน้ำน่าจะเดือดแล้วนะครับต้มไก่นะครับ นี่วัตถุดิบเฮาพร้อมมาเลยเรียบร้อย อ่ามื้อนี้บ่มีบักขามนะครับ จะใส่เป็นบักนาวแทนมันค่ำแล้วน้ำกำลังเดือดเลยอันนี้มีพริกมีตะไคร้แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป
ซุปก่อน
ซุปก่อน
แม่น
ปั๊บใส่ลงไปอยู่สองคนครับเฮ็ดกินง่ายๆกับหมาสามตัวบรรยากาศ ประมาณหกโมงกว่านะครับยามหนาวเนาะมันก็ค่ำไวแน่นะหนาวๆหาแนวสดร้อนๆกินแซ่บๆเหมือนกันครับอายฮ้อนตรวจๆเลยคุณใส่ไก่ลงไปอืมใส่ไก่ลงไปอันนี้เป็นไก่พันธุ์นะครับเด้อ
ใส่เกลือนิดนึง
ขึ้นจากขนมใส่เกลือระหว่างที่ถ่าน้ำมันเดือดเบิ่งสมาชิกอันนี้กัปตันนะครับ <laughs> กัปตันแต่สมัยสี่ปีห้าปีแล้วครับ แต่ผมเห็น YouTube แรกๆเลยนะครับระหว่างทางพี่อันนี้ไข่ไข่ต้ม <laughs> ไข่ต้มสองแล้วนะครับมาเบิ่งอีกทางนี้น้องหยองนะครับ อันนี้จะเป็นน้องหยองอยู่ในนี่เลยนะครับ เปิดบ่ได้ไล่นี่ไล่นี่เฮาอย่างเดียวเลยอ่ะเอาไปเบิ่งทางพี่ครับน้ำน่าจะเดือดแล้วหนาวแห้งครับ
ใส่
ทางบ้านสองสามมือขึ้นหลัง
เดือดแล้วใส่
ใส่มะเขือเทศ
ใส่
ใส่มะเขือเทศลงไปครับอันนี้ก็
ใส่หอมใหญ่ด้วย
หอมใหญ่ปาดทุ
อู้เหียค่ะ
หอมใหญ่ใส่หลายๆครับแนวแซ่บโอ้ แต่แซ่บขนาดเลย ที่แรกว่าจะเฮ็ดเป็นเป็นผัดไก่เนาะ วันนี้กินผัดดูแล้วสองมือสามมือต่อกันนะครับ วันนี้เปลี่ยนเป็นเมนูสดฮ้อนๆแก้หนาว หุงให้พี่น้องเมืองน้ำนะครับ มาปรุงกันครับ อ่ารสดีลงไป จากนั้น
ใส่น้ำปลาลงหน่อยหนึ่ง
น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
กับ ผงวิเศษ
เอาแป้งนัวเข้าไป เครื่องบวงครับใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หอมแล้วก็
ใส่หอมแล้วก็
บีบ
ขั้นตอนสุดท้าย หวดบักนาวลงไปครับ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดหน่อยจักหน่อย ปาดรับรองว่าเมนูนี้แซ่บมาก อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับปรุงยังเสร็จแล้วเรียบร้อยซิมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเอาจากนั้นก็ ทำการตักแล้วมาไปกินข้าวนำกันนะครับเดี๋ยวพ้อกันอยู่หม่องกินข้าวครับ อ่ะ มาเลยครับเด้อกินข้าวนำกัน ต้มไก่ กับแจ่ว กินสองคนครับง่ายๆ ปาดพี่ใส่ หอมใหญ่เลย หน่อยห้วนๆ อืม
แซ่บบ่
แซ่บฮ้อน
ฮ้อน
เอาไปเป็นเจ้าพริกสด มะนาวพริกสด
จับจานเขา
จับรสให้มันสูง อืม สุดยอด แซ่บ อืมนี่ ไก่ห่อนๆจุแก้วสิแซ่บนะ ต้องจุแก้ว อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับพูน หนทางที่พุ่นไกลเติบ แต่ก็มีรถผ่านไปผ่านมาอยู่ อืมข้าวกลางวันต้มกลางวันครับ กระดูกใส่ไปให้กัปตันกิน
ฮ้อน
เอามาต่อเนอะ อืม แซ่บ เราลืมเอาไม้ออกเลยที่ว่า ผมกินแห้งอยู่แหละ มันเป็นไม้มันตั้งดัง อืมใส่ครับ เจ้าบังนาวส้มๆ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ได้ขึ้นเห็ดนะครับมื้ออื่นกันนะ อืม หวานนั่นหอมใหญ่ รสชาติแบบหอมใหญ่ออกเลยหวานมาก
ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ
กัปตันนั่งลงนะลูก นั่งลงกันละค่อยกินนะ นั่งก่อน จุจุ เอาผมกินก่อนกันพาก่อนลูก พาก่อนนะนั่งลงค่อยกินพร้อมกันเด้อ กินเจียวอยู่มั้ง
เจียวเผ็ดนิดหน่อย
ใส่พริกซ้ำหน่อย พริกสดมันอยากเผ็ดเนี่ย สดน้ำแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ยลองก็ดีมาก น้องใจเย็นลูก อืม เป็นไง
แซ่บ
ครับ สุดยอดแซ่บครับ เอาเดี๋ยวผมสิเบิ้ลอยู่ด้วยครับเด้อเอาสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเป็นกำลังใจผมนำนะครับบ่ว่าสิเป็นช่องทาง Facebook นะครับทั้งช่องทาง YouTube นำนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดคอมเมนต์นำนะครับเอาค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ